ใจแท้จริงเนี่ย ใจแท้จริงแท้หรือใจนิพพานมันจะเงียบสงบสงัดไปทั้งโลกธาตุไม่ใช่เงียบในใจ แต่มันเงียบไปทั้งโลกธาตุเลยทั้งอนันตจักรวาลโลกธาตุ มันเป็นใจเดียวกันหมดในพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าในอรหันต์หรือเรียกว่าจิตบริสุทธิ์หรือเรียกว่าพุทธะมันคืออันเดียวกันใช้ธรรมชาติเดียวกันมันเลยเงียบสงบสงัดเดียวกันหมดเลยใจแท้ใจบริสุทธิ์มันเงียบสงบสงัดปราศจากการปรุงแต่ง
और ये जो
แต่ขันธ์ห้ามันยังไม่ตายขันธ์ห้ามันเป็นธรรมชาติของความปรุงแต่ง มันมีต้องทำงานวิญญาณขันธ์ต้องทำงานกับเจตสิกต้องมีการกระทบต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจคือรูป แล้วก็ ไอ้วิญญาณก็ต้องไปรับรู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสสีธรรมอารมณ์แล้วก็เจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์มันจะต้องมาเกิดพร้อมวิญญาณขันธ์ดับพร้อมวิญญาณมันเลยต้องมีการกระทบต่างๆหูจมูกกายใจมีถูกใจไม่ถูกใจเป็นกลางๆแล้วก็จำได้ไม่รู้สังขารก็ปรุงคิดปรุงแต่งไปตามที่ถูกใจไม่ถูกใจแต่ไม่มีความยึดถือในสำหรับพระอริยเจ้าแต่ปุถุชนทั่วไปอ่ะเมื่อกระทบแล้วจะถูกใจไม่ถูกใจมันจะคิดปรุงแต่งด้วยความยึดมั่นถือมั่นเป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาท แต่พุทธเจ้าพระผู้ที่บรรลุธรรมแล้วจะปรุงแต่งได้เฉพาะขันธ์ห้าแต่ไม่ปรุงแต่งในปฏิจจสมุปบาทแล้ว
तो ये जो जैसे ये जो शांत वाला है वो एक ही होता है पूरा ब्रह्मांड में, बुद्ध जी का हो या हमारा हो या सबका हो, वो एक ही है। तो जब ये सारी आवाज बंद होती है तो आपको सबकी आवाज बंद रहेगी, मतलब कि और फिर कोई आवाज रहेगी ही नहीं, बस ये शांत वाला कुछ नहीं वाला वो भाव रहता है। जब शरीर खत्म हो जाता है तब ही वो हो सकता है।
एक बार बोलिए फिर से।
मतलब एक शांत वाला मतलब असली मन है ना,
हाँ,
तो ये असली मन हमेशा हमेशा शांत है और वो हम सबका एक है। मतलब आपका हो या बुद्ध जी का हो या किसी भी देवी देवता या किसी भी एनर्जी का हो, ये शांत वाला पार्ट सबका एक ही है और वो हमेशा रहेगा। और जब तक शरीर रहेगी ये जो पैदा और उत्पन्न होने वाली वो हमेशा चलती रहेगी। जब आपको मतलब वो शांत वाले के साथ आप जब हो, जब ये बाकी चीजें हैं वो एक ही बार में खत्म होगी। जब आप ये शरीर छोड़ते हैं तो वो बाकी चीजें जो उत्पन्न होती है वो भी खत्म होगी और बाकी सारी जहान की जो आवाजें हैं और हर चीज है सब एक ही बार में खत्म होगा, मगर जो शांत है वो हमेशा चलता रहेगा।
तो जो शांत है वही निर्वाण है।
แสดงว่าสิ่งที่นิ่งหรือว่าใจว่างนี่ก็คือนิพพานใช่ไหมคะजी वही निर्वाण है।
और वो असली में आपके साथ हमेशा है, बस क्योंकि ये शरीर है और ये चलता बुझता मतलब चलता बुझता रहता है, जो एक और चीज है, जो ये शरीर है, जो सोच है, ये सब, और हम कभी कभी उसको पकड़ लेते हैं, इसलिए फिर नए जन्म और नए कर्म शुरू हो जाते हैं। मगर अगर आपने उसको पकड़ा ही नहीं है, बस वो आपके सामने हो रहा है, आपने उसको बस देखा कि वो हो रहा है, वो पैदा हुआ वो अंत हुआ, वो पैदा हुआ वो अंत हुआ, तो जिस दिन वो अंत हुआ वो शरीर के साथ वो अंत हो गया, क्योंकि आपने कभी उसको पकड़ा ही नहीं, तब उस स्टेज में तो निर्वाण ही है।
บัดเนี้ยใจของปัญญาเงียบสงบสงัดว่างเปล่าแล้ว เขาก็จะรับรู้ได้ว่า มันเป็นใจเดียวกับในธรรมชาติ มันไม่ใช่ใจของเราหรือใจของใคร มันมีใจและใจในธรรมชาติก็เงียบสงบสงัด ให้เขาเนี่ยลองสังเกตและสัมผัสดูในธรรมชาติในขณะนี้ในอนันตจักรวาลก็เงียบสงบสงัดเหมือนอย่างใจของเขาแหละ
अभी आपका मन शांत हो चुका है और वही शांति हर जगह पे है, ना तो आपकी है ना तो किसी की है, सबका पूरा ब्रह्मांड में एक ही है और अभी आप उसको अनुभव कर पाएंगे शांति को।
เขาสัมผัสได้รับรู้ได้ถึงความเงียบความสงบของธรรมชาติและใจไหม
क्या आपको वो शांति अनुभव हो रही है? ผมรู้สึกสงบขึ้นค่ะ
ถูกต้องนั่นแน่ใจนิพพานเมื่อไหร่มันจะเงียบจะพบว่าในธรรมชาติก็เงียบสงบเหมือนใจนั่นแหละ
ऐसे ही निर्वाण का मन होता है, मतलब जैसे ब्रह्मांड में शांति है वही अभी शांति आपके मन में है।
เมื่อใจเงียบสงบสงัดว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแล้ว ก็ให้สังเกตอยู่ว่าให้สังเกตให้ดีๆใจเงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเพียงใดก็ตาม ความรู้สึกเป็นตัวเราเนี่ยมันก็จะพูดไม่หยุดคิดนึกตึกตรองปรุงแต่งไม่หยุด ความรู้สึกที่เราเป็นผู้รู้ความเงียบความสงบความสงัดความว่างเปล่าเนี่ยมันจะพูดไม่หยุด คิดนึกตึกตองปรุงแต่งไม่หยุดตลอดเวลา อันนี้มันเป็นเรื่องกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าดับเขาไม่ได้ ให้สังเกตรู้อยู่ตรงนี้แน่ รู้ว่า ในความเงียบความสงบความสงัด ความว่างเปล่า ซึ่งเป็นธรรมชาติของนิพพานเป็นใจนิพพาน เป็นธรรมชาติของนิพพานอันเดียวกัน ไม่แยกว่า นิพพานเฉพาะในใจแต่เป็นใจที่เป็นธรรมชาติ เดียวกันคือธรรมชาติที่เงียบสงบสงัดทั้ง ถึงใจ เนี่ย มันเป็นนิพพาน แต่นี่นิพพาน มันเงียบสงบสงัดว่างเปล่าไงอ่ะ มันย่อมมีสังขารปรุงแต่งย่อมมีความคิดปรุงแต่งตลอดเวลา อันนี้ไม่สามารถดับความคิดปรุงแต่งนั้นได้จนกว่า สังขารของขันธ์ห้าซึ่งเป็นธรรมชาติปรุงแต่งจะตายไป จึงเหลือแต่ใจที่เงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ กลายเป็นธรรมชาติที่เงียบสงบสงัด ไป
अभी जिस स्टेज पे आप हैं, शांति है और कुछ भी नहीं है, और वो एक ही है जो ब्रह्मांड के साथ है। फिर भी आपके अंदर वो सवाल जवाब सोच वो चलती रहेगी, वो चीजें साइड में चलती रहेगी जब तक ये शरीर है। भले ही आप मतलब उस शांति को प्राप्त होते हो, मगर ये साइड में जो आवाजें आती हैं या अनुभव होता है, तो ये सब शरीर का पार्ट है, वो तब तक चलता रहेगा, बस आपको उसको पकड़ना नहीं है।
แต่ความผิดพลาดมหันต์คือ ตรงนี้เป็นความผิดพลาดมหันต์คือ หลายครั้งที่หลายคนมาที่นี่ พบใจที่เงียบเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ พบธรรมชาติที่เงียบสงบว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับใจ แต่เขากลับ เอาตัวเอง ไปสนใจแต่ความนิ่งเงียบสงบสงัด โดยไม่ได้สนใจใส่ใจ สิ้นยึดถือว่าในความเงียบสงบสงัดเนี่ย ไอ้ตัวเราผู้ไปรู้ความเงียบความสงบสงัดเนี่ยมันเป็นบ้าพูดไม่หยุด มันคิดไม่ปรุงแต่งไม่หยุดตลอดเวลาแต่เพราะใจมันเงียบสงบสงัดไปแล้วมันเลยไม่ใส่ใจยึดถือไอ้ตัวเราที่เป็นบ้าปล่อยให้เป็นบ้าก็เป็นบ้าไปคิดถึงตอนปรุงแต่งเป็นบ้าไปไอ้ตัวเราเนี่ยความจริงมันไม่มีตัวเราไม่มีตัวตนของเราแต่มันเป็นกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าที่ดับมันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยไอ้ผู้ที่ไปรู้ความเงียบเนี่ยมันไม่เงียบ แต่ใจธรรมชาติมันเงียบ แต่เราเนี่ยเอาตัวเราไปรู้ความเงียบตัวเราเลยไม่เงียบ ใจมันเลยมารู้ว่าตัวเราเนี่ยไม่เงียบ แต่ใจอ่ะมันเงียบ สงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติหรือธรรมชาติเงียบสงบสงัดว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับใจ แต่ตัวเราเนี่ยความคิดก็รู้สึกเป็นตัวเราเนี่ยที่รู้ความเงียบอยู่เนี่ย หรือตัวเราในความเงียบเนี่ยมันไม่เงียบ เราจึงเห็นว่า ใจเนี่ยใจแท้เนี่ยหรือธรรมชาติแท้จริงเนี่ยมันเงียบสงบสงัดว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่ความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราเนี่ยมันไม่เงียบมันพูดมันคิดมันตึกตอบปรุงแต่งไม่หยุดอยู่ในความเงียบ ถ้าเราพูดไม่หยุดแต่ใจมันเงียบได้ นั่นแหละจึงจะนิพพาน แต่ถ้าเราเอาตัวเราไปดูแต่ความเงียบไม่เห็นตัวเราเป็นบ้า อันเนี้ยมันจะติดอารมณ์และยึดกลายเป็นไปยึด อยู่ในอารมณ์และแช่จมแช่ ไอเนี้ย มันจะเหมือนกับมันยึดมั่นถือมั่นมันจะต่างกันฟ้ากับดินอันนี้มันทุกข์และตกเหว
अभी जो शांति आपको अनुभव हो रहा है और वो शांति तो है ही, मगर कभी कभी एक बहुत बड़ी गलती हो जाती है कि हमको लगता है कि कहीं भी कोई भी आवाज नहीं है। तो अगर कभी भी उस स्टेज पे पहुंचे कि आपको लग रहा है कि बस शांति ही शांति है, कोई आवाजें ही नहीं है, तब आपको ये बात का एहसास हो असली में वो आवाजें चल रही हैं और वो ही आपको मतलब कि एक गड्ढे की तरह आप उसमें गिर गए हो कि वो ही बोल रही है कि ये शांति है। मतलब कि जो साइड में आवाजें होती है या अनुभव जो पैदा होता है और अंत होता है, वो साइड में हमेशा चलते ही रहेगी। अगर कभी भी आपको ऐसा लगे कि नहीं बस शांति ही शांति है, कोई भी आवाज है ही नहीं, तब इसका मतलब वो मन, मतलब नकली मन आपको धोखा दे रहा है। वो जानबूझ के आपसे ऐसा भाव, मतलब आप खुद बना रहे हो, मतलब वो नकली मन आपसे भाव बनवा रहा है कि कोई भी आवाज नहीं है। जो शांत है वो शांत है, मगर वो जो चलती रहेगी वो भी चलती रहेगी सोच, तो वो गड्ढे में ना पड़े।
แล้วถ้ายิ่งเอาตัวเราอะไปจับยึดความนิ่งเงียบความว่างเมื่อไหร่อะ สุดท้ายมันก็ค่อยๆหลีหลงหลับลงแล้วก็หัวโง่แล้วหัวทิ่มไปอันเนี้ยไม่ได้เรื่องอะไรเลยเสียหายยับเยิน
और अगर आप जैसे उस भाव को पकड़ लेते हैं कि नहीं मैं शांति में हूँ, मैं शांति हूँ, तो वो पूरा जैसे गलत ऐसा रास्ता है कि आप पूरा उसमें गिर जाते हो और लिपट जाते हो उसी से, जबकि असली में वो रास्ता सही नहीं है।
เขาเข้าใจความแตกต่างไหม
आपको दोनों के बीच का अंतर समझ में आ रहा है? เข้าใจค่ะ
เก่งมากเขา มาในเวลาอายะอันสั้น แค่วันสองวัน เขาก็รู้แจ้งเข้าใจไปด้วยใจจริงๆ
आप बस कुछ टाइम के लिए आए, एक दो दिन का ही टाइम आपके पास था, फिर भी आपने इसको मन से अनुभव किया है, तो जैसे शाबाशी दे रहे हैं आपको।
บอกบัดนี้ใจเขาสงบ
अभी आपका मन शांत है
และธรรมชาติ ภายนอกก็สงบไปพร้อมกับใจเขา
और बाहर की जो प्रतिक्रियाएं हैं वो भी साथ में शांत हो जाती है जब आपका मन शांत होता है तो।
ต่อไปในวันข้างหน้า
आगे चल के आप भी बहुत लोगों को ज्ञान देंगे, जैसे अभी मैं कर रहा हूँ, मतलब गुरुजी कर रहे हैं।
จบแล้วหลักสูตรที่เข้ามาเรียน
जो क्लास आप करने आए हैं वो कंप्लीट हो गया है।
เหลือแต่ประสบการณ์ตรง
अब बस आपका जो अनुभव आगे जाके होगा वो बचा है।
จิตใจเขาณปัจจุบันนี้เวลานี้ก็ปิติท่วมท้นทั้งกายและใจ
अभी आपके मन में वही प्रीति भाव है अंदर मन में।
โชตีแล้วเรา
ค่ะ
จบหลักสูตรไปด้วยไหมพร้อมกับเขาเลยไหมเราเป็นคนแปล ถ้าจบหลักสูตรไปเลยก็โชคดีไปเลย ได้ประโยชน์ไปด้วยกัน ยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวได้นกหลายตัวไปพร้อมกันในที่นี้ ว่าไงล่ะโชติ พบใจที่เงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ พบอนันตจักรวาลโลกธาตุเงียบสงบสงัดว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับใจ ไหมล่ะ และในความเงียบสงบสงัดนะ ขันธ์ห้าเขาก็ยังคงทำงานไปตามปกติ แต่ไม่ว่าจะอยู่ขันธ์ห้าจะอยู่ที่ไหนทำงานอะไร ใจก็เงียบสงบสงัดว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาว่างเปล่าจากความยึดมั่นถือมั่น เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เรียกว่าเป็นความบริสุทธิ์ทั้งธรรมชาติ ทั้งภายนอกและก็ใจใจนั่นแหละเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โชติลองสังเกตให้ดีๆเพราะเรามัวแต่แปล เราสังเกตดูในธรรมชาติในอนันตจักรวาล ในปัญจคีรีในพุทธธรรมฐานปัญจคีรีในใจเรา มันเป็นยังไงนะ มันสัมผัสรับรู้ได้ถึงความเงียบความสงบ ความสงัด ความเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ไหม มันเป็นธรรมชาติที่เงียบสงบ สงัดว่างเปล่าบริสุทธิ์โดยธรรมชาติของเขาเอง ไม่มีใครเป็นคนไปปรุงแต่งให้เขาเงียบสงบสงัดบริสุทธิ์ ใจกับธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นธรรมชาติที่เงียบสงบสงัด บริสุทธิ์ว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ว่างเปล่าจากสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นว่างเปล่าจากผู้ยึดมั่นถือมั่นเป็นธรรมชาติเดียวกัน และธรรมชาตินี้ก็เป็นธรรมชาติเดียวกัน ใน พระพุทธเจ้าในพระเจ้าพุทธเจ้าในพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหมด ไม่ได้แตกต่างกันระหว่างพระพุทธเจ้ากับ พระอรหันต์และปุถุชนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นใจหรือธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ เดียวกัน ในความเงียบสงบสงัดว่างเปล่า จะมีความปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา หรือในท่ามกลางความปรุงแต่งภายในร่างกายจิตใจ ในท่ามกลางความปรุงแต่งของโลกและของในธรรมชาติ ก็จะมี ธรรมชาติที่เงียบสงบสงัดว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อยู่ตลอดเวลา เพราะใจ ธรรมชาติที่เงียบสงบสงัด ว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่เป็นธรรมชาติเรียกว่าจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์ หรือวิญญาณธาตุบริสุทธิ์นั้นเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมเป็นสุญญตาธาตุ เป็นวิสังขารเป็นอสังขตธาตุอสังขตธรรม เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เป็นสุญญตาธาตุเป็นความว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จึงว่างเปล่าจากผู้ยึดมั่นถือมั่นเมื่อว่างเปล่าจากผู้ยึดมั่นถือมั่นก็ว่างเปล่าจากสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่น เป็นธรรมธาตุเป็นนิพพานเป็นอมตะธาตุอมตะธรรม ดังนั้นธรรมชาตินี้มันจึงไม่เคยหายไปไม่เคยเกิดดับตลอดกาล แต่ธรรมชาติที่มีอยู่คู่กับธรรมชาตินี้ก็คือความปรุงแต่ง หรือเสียงดังในใจ เสียงดังภายนอก แต่เสียงจะดังในใจวุ่นวายเพียงใดเสียงดังภายนอกวุ่นวายเพียงใด แต่ใจ เป็นธรรมชาติที่เป็นอมตะเสียแล้ว เสียงดังทั้งหลายจึงไม่มีอิทธิพลต่อใจอีกต่อไป สมดังที่ท่านกล่าวว่าพบใจพบธรรมถึงใจถึงพระนิพพาน คือใจที่ เงียบสงบว่างเปล่า จากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาว่างเปล่าจากความปรุงแต่ง ใดๆว่างเปล่าจากสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นว่างเปล่าจากผู้ยึดมั่นถือมั่น มันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีรูปร่าง ไม่มืดไม่สว่างไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ผ่องใสไม่เศร้าหมอง เป็นอมตะ ธรรมชาตินี้ไม่เกิดไม่ตายไม่แตกไม่ดับ มันจะอยู่คู่กับธรรมชาติที่เกิดดับ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา นี่คือธรรมชาติที่ปรุงแต่งที่วุ่นวายที่เป็นทุกข์ มันจะอยู่คู่กับธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ตายไม่ปรุงแต่ง มันจะอยู่คู่กัน แม้แต่ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกแล้ว ธรรมชาติของความปรุงแต่งคือสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับนั้น ก็ยังอยู่คู่กับธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งไม่เกิดไม่ดับ ที่เปรียบเหมือนเป็นเสียงเงียบ ธรรมชาติที่ปรุงแต่งเปรียบเหมือนเป็นเสียงดัง ไม่ว่าใจจะเป็นเสียงเงียบเป็นหนึ่งเดียวกับอนันตจักรวาลโลกธาตุอย่างไรก็ตาม เสียงดังคือธรรมชาติที่ปรุงแต่งเกิดดับย่อมยังมีอยู่ตลอดเวลา จนกว่าผู้นั้น จะบรรลุ ถึงใจที่เงียบสงบสงัดอมตะแล้ว เป็นพระพุทธเจ้าปัจเจกเจ้าพระอรหันตสาวกจะสิ้นอายุขัย จึงจะเหลือใจ แท้จิตเดิมแท้หรือใจบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์ หรือวิญญาณธาตุที่บริสุทธิ์ที่เป็นอมตะ ไปรวมกันอยู่ในธรรมไม่เกิดไม่ตาย ดังนั้นที่ท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกท่านดับไปเฉพาะธาตุขันธ์ ที่เป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งปรุงแต่งคือดับไปเฉพาะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ส่วนกิเลสอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานนั้นพระองค์ได้ดับไปตั้งแต่เป็นสอุปาทิเสสนิสนิพพานก่อนที่ธาตุขันธ์จะตายแตกดับแล้ว แต่แม้แต่จะบรรลุนิพพานไปในอย่างที่จะเป็นสอุปาทิเสสนิพพานอยู่เมื่อยังธาตุขันธ์ยังไม่ตายแตกดับ พระองค์ก็ยังมีขันธ์ห้าที่ปรุงแต่งอยู่ ในท่ามกลาง ใจแท้หรือใจบริสุทธิ์นั้นที่ไม่ปรุงแต่งไม่มีอะไรเกิดดับ มันเป็นความว่างเปล่าเหมือนดังท้องฟ้าเหมือนดังอวกาศเหมือนดัง ธรรมชาติความว่างของธรรมชาติจักรวาล แต่ความปรุงแต่ง ภายในใจความปรุงแต่งภายนอกในธรรมชาติก็ยัง ปรุงแต่งอยู่ยังเป็นเสียงดังอยู่ จนกว่าจะสิ้นอายุขัยจึงเหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์ ธรรมชาติที่ปรุงแต่งก็ดับสลายไปหมด กลับคืนสู่ธรรมชาติเหลือแต่ใจเท่านั้น ใจแท้เท่านั้นหรือจิตบริสุทธิ์ ที่ ไปเป็นธาตุที่ว่างเปล่าที่ไม่เกิดไม่ตายไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ ไปรวมกันอยู่ในนั้นไม่ใช่ หายสาบสูญ แต่ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ ปรากฏให้รับรู้ทาง อายตนะปตุตาหูจมูกลิ้นกายใจอีกต่อไป ไม่อาจถูกรับรู้ได้ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ใดๆไม่อาจจะถูกรับรู้ด้วยการคิดวิเคราะห์จากนักตรรกวิทยาหรือนักปรัชญา แต่ รู้ด้วยใจ รู้ด้วยธาตุรู้ ว่า พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกดับไปเฉพาะธาตุขันธ์ แต่พระพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก ได้อยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตาย แต่ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ปรากฏให้รับรู้ได้เท่านั้น ไปรวมอยู่ในธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายอย่างเป็นอมตะ แต่ไม่ใช่มีตัวตนอย่างเป็นอมตะ เพราะพระองค์ ล้วนแต่สิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนเป็นตัวเราเป็นของเราไปหมดสิ้นแล้วตั้งแต่ บรรลุสัพพาสีเสสนิพพาน นั่นในธรรมชาติที่ว่างเปล่า ไม่ได้ว่างเปล่าอยู่จริงหรอก บรรจุไปด้วยพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมี ธรรมบารมีสังฆบารมี มากมายมหาศาลไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ผู้ใดมีความศรัทธาไม่งอนแง่นคลอนแคลน ในพระธรรมคำสอน ในธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตาย นั่นแหละ เขาก็จะพบความจริงนี้ และเป็นใจก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับความจริงนี้ตลอดกาลอย่างเป็นอมตะ ตลอดไป เข้าใจไหมล่ะโชติ เราอุตส่าห์ เดินทางมาแปลให้เขา ก็ได้ประโยชน์ได้บุญกุศล อันนี้กลับไปโดยตรง ไหนพูดออกมาจากใจเป็นภาษา อินเดียให้เขาฟังสิ ว่าหลวงตาพูดกับเราว่าอย่างไง
अभी वो एक बार और पूरा सब कुछ एक्सप्लेन किए कि जो दो भाव होते हैं, एक जो शांत रहता है और एक और जो मतलब कि कुछ नहीं होने में भी कुछ है उसमें, मतलब वो पूरा खाली सा खाली नहीं है, उसमें वो शक्ति है जिससे सब कुछ होता है। मगर सब में जो है वो एक ही है। जितने भी बुद्ध गए और जितने भी इससे पहले भी जिनको निर्वाण प्राप्त हुआ है, सब वही एक ही जगह पे हैं और वो चीज हम में भी है और हम सब में है और वो शांत है हमारे अंदर। और जो बाकी दूसरा भाव है वो इस शरीर के साथ आता है, शरीर के साथ श्वास आती है, सोच आते हैं और जो वेदना आती है, तो वो तो हमेशा रहेगा जब तक ये शरीर चलती रहेगी। तो बस अगर आप उसको पकड़ते नहीं हैं और उसको मतलब उसको पकड़ते हैं तो फिर वो फिर नया जन्म और नई रास्ता फिर बन जाता है। मगर जब आप बस उसको जानते हैं, देखते भी नहीं क्योंकि देखने वाला कोई है नहीं, बस आप जानते हैं उस भाव को, तो वो फिर बस जानना हुआ, उसको आपने छुआ नहीं, ना तो कोई आकार है जो जाके उसको पकड़ा।